Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ บทรักบอดี้การ์ดจำเป็นตอนที่2หนุ่มเป้าหัวใจ ด้านเมล ฉันแอบมาสำรวจการทำงานของร้านคู่แข่งอยู่หลายครั้ง ไม่เว้นแม้แต่ที่เดอะมิวโดยมีพี่นิกมาด้วย หรือไม่ก็พวกพี่ๆ PR คนอื่นๆสลับกันไปมา พวกพี่ๆน่ารัก ไม่ปล่อยให้ฉันไปไหนมาไหนคนเดียวให้รู้สึกเป็นอันตรายเลย ร้านเราต้องมีจุดขายนะ ไม่งั้นร้านเราสู้เขาไม่ได้หรอก ฉันบอกกับผู้พี่ๆ PR ไปแบบนั้น ฉันเลยจัดการสั่งชุดเสื้อผ้าจากอินเทอร์เน็ต หลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นชุดสาว maid ชุดนักเรียน แต่แล้วก็ต้องมาจบที่ชุดสัตว์ เพราะว่าเราจะมาปลุกสัญชาตญาณในตัวแขกกันหน่อย เราเปลี่ยนชื่อร้านจากคัสเซิลเป็นเมไร ให้คนรู้ว่ามันเป็นร้านใหม่ กว่าร้านจะได้เปิดต้องทำโฆษณากันอีกเยอะเลย ที่สำคัญเราใช้วิธีการปากต่อปากเพียง2 อาทิตย์เท่านั้น ร้านของเราก็เต็มอัดแน่นเอียด จองโต๊ะกันล่วงหน้ากันเลยทีเดียว เราเลยเปิดโซน VIP ด้านบนที่เป็นส่วนของหน้าห้องทำงานของฉัน แต่จะทำยังไงให้โซนนี้เต็มทุกวัน ฉันเลยตัดสินใจใส่คอสเพลย์นั่นด้วยซะเลย แล้วก็ออกมาเจอแขกในช่วง 4-5 ทุ่มเท่านั้นเพื่อ save ตัวเอง ไม่อยากจะใช้คำพูดคำนี้เลยนะ แต่เพราะความสวยมันทำให้ฉันตกแขกที่มาได้ แขกหน้าเดิมมาจองโต๊ะด้านหน้าเพื่อรอฉันออกมาจากห้อง แค่วันละ1 ชั่วโมง ฉันค่อยๆปรับตัวเรียนรู้ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่แล้วจู่ๆก็มีการติดต่อจากผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าสายฟ้า ขอให้ฉันเข้าร่วม เพื่ออยากจะยึดอำนาจของเดอะมิวแต่ฉันซึ่งเป็นคนมาใหม่ ไม่ได้รู้จักใครและไม่อยากจะยุ่งกับใคร เลยปฏิเสธออกไปทันที เพียงเพราะฉันเพิ่งเปิดร้าน และไม่อยากจะขึ้นตรงกับใครอ่ะ พี่นิกคะ เจ้าของร้านเดอะมิวเป็นใครคะทำไมใครๆถึงเกลียด ขนาดติดต่อมาขอให้เข้าร่วมคว่ำบาตรเลยนะ ที่นี่มีหัวเรือเดียวมานานแล้วครับ คือเดอะมิวนะ เจ้าของชื่อว่าคุณนักคีและคนขับเคลื่อนชื่อว่าหมอกน่ะ ผมอธิบายยังไงดี ครอบครัวของคุณนักคีนั้นดูแลที่นี่มาตั้งแต่รุ่นปู่มั้งครับ คุณเคแกเป็นคนบุกเบิกสถานบันเทิงในละแวกนี้ทั้งหมด แต่พอเปลี่ยนมือมาสู่รุ่นคนที่อายุน้อยกว่า ก็ไม่มีใครอยากจะก้มหัวให้คนที่อายุน้อยกว่าทั้งนั้น ครอบครัวคุณอัคคีนั้นมีอิทธิพลมากครับในหางดงเนี่ย อีตาคีมันต้องยิ่งใหญ่มากเลยสินะ เอาเถอะ มันจะเป็นใครไม่ใช่เรื่องของฉันน่ะ1 อาทิตย์ต่อมา คุณเมลคะ นี่ไงคะสองสิงมากันทั้งพี่ทั้งน้องเลยล่ะค่ะ คนที่ตัวสูงๆคนนั้นชื่อว่าคุณอัคคีค่ะ เห็นไหมคะ คนที่ผมตั้งๆนั่นน่ะ ข้างๆที่มาด้วยคนนั้นชื่อวายุค่ะเป็นน้องชาย นั่งโซน VIP แบบนี้มาหาคุณเมลแน่ๆเลยล่ะค่ะ มาหาฉันทำไมอ่ะ ไม่ทราบสิคะ คุณเมลสวยขนาดนี้มาจีบละมั้งคะผูกมิตรไว้เถอะค่ะ ในความคิดของพี่นะ ต่อให้พวกข้างนอกจะแย่งอำนาจกันแค่ไหน เดอะมิวจะชนะค่ะ ผูกมิตรเข้าไว้ ยิ้มสวยๆเข้าไว้ค่ะ จะดีเหรอคะพี่อาย จำที่พี่สอนไว้นะคะ ตอนนี้คุณเมลเป็นบันนี่ จะไม่มีใครรู้จักคุณเมล ผู้ชายยังไงก็แพ้ความสวยของผู้หญิง เชิดไว้ค่ะ ยิ่งได้ยากเขาก็ยิ่งอยากได้นะ ไปค่ะ ลุย พี่อายพี่พีอาร์ผลักหลังของฉันออกมาน้อยๆ เพื่อให้ไปทักทายสองสิงที่เขาพูดถึง พวกเขาหล่อจริง คนพี่เนี่ยเจ้าอารมณ์น่าเหวี่ยงมากเลย แต่อีตาคนน้องเนี่ยเจ้าชู้ชัวร์ยิ้มให้ผู้หญิงไม่เลือกหน้าเลยฮะ ไม่น่าคบค้าด้วยเลยสักคนน่ะ เข้าทางคนพี่ก็แล้วกัน คนน้องดูชีโกน่ากลัวไม่เอาอ่ะอิ้วแต่พอฉันเดินเข้าไปหาคนพี่คนน้องกลับดึงฉันไปนั่งลงที่ตักทันที เฮ้ยอีตานี่มันยังไง ฉันพยายามจะทำตามที่พี่อายเคยสอน เล่นตัวเข้าไว้ เล่นตัวเข้าไว้ นี่ผมรอคุณอยู่นะ เอ้ย มารอฉันทำไม ฉันไม่รู้จักพวกคุณสักหน่อย แล้วไอ้มือที่แนบหลังนี่มันคืออะไร เฮ้ย กลัวจะแย่อยู่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่บาร์ของฉันนะคะ คุณวายุหล่อกว่าที่เขาพูดกันซะอีก อะไรทำให้สองสิงมาถึงที่บาร์ของฉันได้ ฉันยกขาพาดเอาไว้บนตักของคนที่เป็นพี่ชายด้วย บอกเลยนะ อย่าสะกิดผม ผมขึ้นแล้วลงยากนะ <sighs> หล่อทั้งพี่ทั้งน้องแบบนี้จะเลือกใครดีนะ คนพี่ก็ดี คนน้องก็เลิศ มองใกล้ๆแบบนี้แล้วหล่อจริงฮะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย แต่คนพี่เนี่ยไม่มีท่าทีจะสนใจฉันเลย ขัดกับปากที่พูดออกมาอย่างสิ้นเชิง โอ้ยเขาทางคนพี่ก็แล้วกัน อย่างน้อยฉันก็รอดอ่ะ คุณรู้จักพวกผมด้วยเหรอ เป็นเกียรติจัง แล้วถ้าผมอยากรู้จักคุณบ้างล่ะ วายุกระซิบเบาๆข้างหูของฉัน จนฉันต้องละสายตามาสนใจคนที่ฉันนั่งตักอยู่ก่อน วันนี้ฉันเป็นกระต่าย เรียกฉันว่าบันนี่ก็แล้วกันค่ะ แต่ผมอยากเรียกคุณว่าคุณเมนะ มันใช่ชื่อฉันที่ไหนอะแต่ก็ใกล้เคียงอะแสดงว่าพวกเขาสืบประวัติฉันมาก่อนที่จะมาเหรอ นี่ไม่ใช่การมาเที่ยวธรรมดาซะแล้วสิ ตอนนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต่อ แต่ฉันกลัว ฉันจะต้อง save ตัวเอง ตอนนี้เป็นเวลางานฉันจะไม่ใช้ชื่อนี้ค่ะขอโทษด้วยนะคะ ปล่อยค่ะฉันจะลุกแล้ว ฉันไม่คุยกับเขาอีกแล้วฉันผลักเขาออกแล้วพยายามจะลุกขึ้นแต่อีตาวายุกับล็อกตักของฉันเอาไว้เฮ้ยแบบนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้วนะ ไม่ปล่อยเป็นตัวเองแบบนี้ค่อยน่าคุยด้วยหน่อยแบบเมื่อกี้ทุกคำพูดของคุณมันโกหกนะ ต้องแบบไหนถึงจะเรียกว่าพูดความจริงคะ ต้องการให้ฉันพูดความจริงแค่ไหนกันเชียวรู้จักกันขนาดไหนเชียวถึงรู้ว่าฉันโกหก ฉันเริ่มแสดงอารมณ์หงุดหงิดออกมาอย่างชัดเจน แต่ยิ่งดิ้นเขาก็ยิ่งไม่ปล่อยอะ ก็รู้จักมากพอที่จะบอกได้ว่าตอนนี้คุณกำลัง หัวใจเต้นแรงเพราะผมเน่ะ ที่เต้นแรงเพราะกลัวหรือเปล่าเฮ้ยเพราะตอนนี้คุณน่ากลัวที่สุดเลย ฉันพยายามจะหันไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นพี่ชายแต่เขากลับดันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอ้ยอีตานี่จะหอมฉันแล้วฉันจะทำยังไงดี อย่านะคะ ฉันชอบพี่ชายคุณ ขอโทษด้วยค่ะ หัวใจของฉันเต้นแรงด้วยความกลัว ฉันทำได้แค่พูดออกไปส่งๆแบบนั้นแหละเพื่อเอาตัวรอดเถอะ ว้าแย่จัง ผมว่าผมกำลังทำคุณกลัวซะแล้ว ชอบพี่ผมงั้นเหรอแต่ผมชอบคุณนะ ไม่ค่ะ ฉันชอบพี่ชายคุณ คุณวายุปล่อยฉันลงจากโซฟาแต่โดยดีค่อยยังชั่วผู้ชายคนนี้น่ากลัวเป็นบ้าเลยผมถามอะไรคุณหน่อยสิ มีคนแปลกๆติดต่อมาหาคุณบ้างไหม ประมาณว่าขอให้คว่ำบาตรเดอะมิวอะไรทำนองนั้นน่ะ เอ๊ะคว่ำบาตรเดอะมิวเหรอ เขามาสืบว่าฉัน เข้ากับศัตรูหรือเปล่าแบบนี้เหรอ ถ้าอย่างนั้นแสดงจุดยืนของเราไปน่าจะดีกว่า มีค่ะ ฉันไม่รู้อะไรมากหรอกนะรู้แค่ว่าพวกนั้นใช้ชื่อว่าสายฟ้า แต่ฉันไม่ได้เข้าร่วมหรอกนะ ฉันอยากอยู่ของฉันแบบนี้แล้วฉันจะไม่เข้าร่วมกับใครด้วย หลังจากที่คุยกับคุณวายุเสร็จฉันก็รีบเข้าไปในห้องแต่งตัวทันทีเพื่อเปลี่ยนไอ้ชุดกระต่ายนี่ออกบอกเลยฉันเกลียดนักพวกผู้ชายมือชีกอแบบนี้อุ้ยมือเป็นปลาหมึกไปหมด เพราะแบบนี้หรือเปล่าพี่ก๊อฟเขาถึง ได้มีคนอื่นบ่อยๆ จริงๆแล้ว อาจจะเป็น ฉันเองที่ผิดที่หวงตัวมากเกินไปหรือเปล่านะ แต่เขาก็ไม่เคยทำให้มั่นใจเลย ว่าถ้าเขาได้ฉันไปแล้วจะไม่ทิ้งฉัน แต่พอคิดถึงผู้ชายคนนั้น ทำไมหัวใจมันถึงได้สั่น น้ำตามันก็จะไหลออกมาเอาดื้อๆคนที่เข้มแข็งแข็งแรง ก็จะกลายเป็นผู้หญิงเจ้าน้ำตา ฉันฟุบร้องไห้อยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งในห้องแต่งตัวที่ตอนนี้ มีแค่ฉันคนเดียว ปล่อยน้ำตาให้มันไหลออกมาแบบนั้น ปล่อยให้ความอ่อนแอ มันเข้ามาครอบงำตัวฉันอยู่แบบนั้นและแล้วหลังจากวันนั้น คนที่ชื่อสายฟ้าติดต่อมาหาฉันอีกแล้ว แล้วฉันก็ยังปฏิเสธด้วยเหตุผลเดิมแต่ครั้งนี้มันไม่ได้จบง่ายๆร้านของเราถูกกลั่นแกล้ง ล้อรถของแขกถูกกรีดจนแตกแขกเริ่มไม่กล้ามา พวกอันธพาลเริ่มเข้ามาหาเรื่องร้านเรา แต่นั่นฉันยังพอทนได้ที่ทนไม่ได้คือ 2-3 วันมาเนี้ยฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกตามตลอดมีของแปลกๆส่งผ่านนิติมาถึงห้องของฉัน แบบนี้มันเริ่มน่ากลัวเกินไปแล้วนะ ฉันทนไม่ไหวบุกไปที่เดอะมิวด้วยตัวคนเดียวเพื่อทวงหาความรับผิดชอบจากคุณอัคคี ถ้าพวกเขาไม่มาร้านของฉัน ร้านของฉันก็จะไม่เป็นแบบนี้ เอ้ยแต่ยอมรับเลยว่าตัวเองนั้นหุนหันพลันแล่น แต่ตอนนั้นฉันโมโหนี่ ฉันอยู่ของฉันดีๆจู่ๆก็ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ฉันลงทุนไปยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ มันเลยทำให้ตอนนี้ฉันมาอยู่ที่เดอะมิว ฉันเดินหาจนทั่วก็ยังไม่เจอแม้แต่เงาของคุณอัคคี เข้าทางพนักงานก็แล้วกัน ฉันเดินเข้าหาพนักงานคนหนึ่งที่เดินไปเดินมาอยู่นานแล้วอาจจะเป็นผู้จัดการร้านหรือเปล่า เพราะว่าเขามีการสั่งการพนักงานคนอื่นด้วยนี่ แต่พอจะเข้าไปเขาก็ดันวุ่นวายจนชนเข้ากับฉันอย่างจังเอ้ย
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจคุณเจ็บหรือเปล่า
คนที่ชนเอ่ยคำขอโทษตอนแรกก็จะโกรธแต่ที่ไม่โกรธ เพราะกางเกงขาสั้นลายหัวใจ กล้าใส่ได้ไงอะ ฉันพยายามสลัดทุกอย่างออกจากหัวแล้วบอกเจตนาที่ตัวเองมาที่นี่ ไม่ค่ะคุณทำงานที่นี่หรือเปล่า
ครับผมทำงานที่นี่มีอะไร
คุณอัคคีอยู่ไหมคะพอดีฉันเป็นคนรู้จัก
ขอโทษทีนะวันนี้เมียมันมาน่ะ คงให้เจอไม่ได้กลับไปเถอะ ถือซะว่าฟินๆแล้วก็จบๆกันไปผมขอตัวนะ
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วอะฉันไม่ใช่เด็กเจ้านายเขาสักหน่อยแล้วไอ้ฟินๆแล้วจบๆกันไปนี่มันคืออะไรอะปากเสียจังเลยไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ฉันต้องการความช่วยเหลือบอกเขา สายฟ้าติดต่อมาหาฉันอีกแล้ว
อ๋อ สายฟ้าอย่างนั้นเหรอ งั้นตามผมมา ผมไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันจะเสร็จกิจจากเมียมันเมื่อไหร่ เอาเถอะเอาเถอะผมจะพาไปเจอตามผมมาก็แล้วกัน
ฉันเดินตามเขาขึ้นบันไดมาที่ชั้นสอง โดยมีโต๊ะบางตากว่าชั้นแรกมากนัก แต่เขากลับมองฉันแบบไม่วางตาเฮ้ยพวกผู้ชายนี่มันยังไงกันนะ มองอีกนิดเดียวฉันจะเก็บตังค์แล้วนะคะ
คุณคงเป็นเจ้าของร้านเมลัยใช่ไหมล่ะ
โอ้ชุดคุณน่ารักลายหัวใจ เอาสิอยากจับหัวใจเลย ฉันค่อยๆมองไล่ตั้งแต่หน้าจนมาถึงจุดกึ่งกลางรูปหัวใจของบ็อกเซอร์ที่เขาใส่ แล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> กล้าใส่ได้ยังไง ใส่ชุดแบบนี้นอนจริงเหรอเอ้ย ตลกนะ แล้วไม่นานนะเขาก็กดโทรศัพท์โทรหาคุณอัคคี เพื่อถามว่าเขาอยู่ที่ชั้นไหน ฉันเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีตั้ง10ชั้นแน่ แล้วก็เปิดให้บริการแทบทุกชั้นเลย โห ดูยิ่งใหญ่เหมือนกันแฮะ ว่าแต่ ตรงข้างก้นก็มีหัวใจด้วยแฮะ <laughs> ขำอะหัวเราะตอนนี้เสียมารยาทไหม เราเดินเข้ามาในลิฟท์ที่ตรงนี้สว่างพอที่จะเห็นหน้าเขาชัดๆ ที่จริงเมื่อกี้ก็ชัดอะนะ แต่สนใจหัวใจบนกางเกงมากกว่า
ไปครับ ผมจะนำทางให้ คุณเคยเที่ยวบาร์โฮสไหม
เสียงเรียกทำให้ฉันหลุดออกมาจากความคิด เพราะตอนนี้ลิฟต์เปิดออกแล้ว ไม่ค่ะ สวยแบบนี้ต้องเที่ยวบาร์โฮสด้วยเหรอคะ
อย่าห่างผมนะ ลูกค้าฉันเนี่ยบ้ากาม
คำเตือนของเขาทำเอาฉันต้องเดินตามเขามาแบบติดๆ ชั้นนี้มันมีบาร์วาบหวิวเหรอ ทำไมถึงมีเสาด้วย เขาต้องเต้นลูดเสากันด้วยเหรอ แต่พอมองนู่นมองนี่ไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีเต้ก็มายืนอยู่ที่ห้อง VIP 12 ซะแล้ว นี่เหรอที่เขาเรียกว่าบาร์โฮส ไม่เห็นจะเหมือนเลย ตื่นเต้นแฮะ ไม่เคยรู้จักเลย รู้เพียงแค่ว่ามีผู้ชายหล่อๆมาขายความสุขทางกายใช่ไหมะ
เฮ้ยเชิญนั่งครับคุณเมย์
พอประตูเปิดออกก็เจอคุณอัคคีกับผู้หญิงที่ทักฉัน อ้าวคุณเฮียคี ฉันได้หน้ากากจากเธอคนนี้แล้วค่ะ ฉันนั่งลงข้างล่างดีกว่าเนอะเฮียมีแขกอะ อ๋อเธอคงจะหมายถึงหน้ากากที่ฉันทิ้งตอนเข้ามาใช่ไหม ฉันยิ้มให้เธอน้อยๆ เธอนี่เองที่เป็นเมียของคุณอัคคี พอใจสินะ ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ หน้าของเธอแปะอยู่ทั่วห้าง ข่าวเมาส์กันว่าสองคนนี้คบกันเป็นเรื่องจริงสินะ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น การคบกันของทั้งคู่ทำให้มีใครคนหนึ่ง ที่ฉันรักอกหักดังป๊อกงา
จะเอางั้นเหรออ่ะงั้นเฮียขอคุยธุระแป๊บนะ
ฉันเปิดประเด็นที่จะพูดทันทีเลยไม่รีรออะไรทั้งนั้น หลังจากที่พวกคุณไปที่ร้านของฉันวันนั้น คนที่ใช้ชื่อสายฟ้าก็ติดต่อมาหาฉันอีกครั้ง เพื่อขอให้ฉันเข้าร่วมด้วย แต่พอฉันตอบปฏิเสธร้านของฉันก็ถูกเล่นงานในวันต่อมา แต่ฉันไม่อยากเข้าไปอยู่ในสงครามของพวกคุณ ฉันอยากใช้ชีวิตสงบสุขของฉัน2 วันมาแล้วที่ฉันรู้สึกเหมือนถูกตาม มันน่ากลัวมากนะ สำหรับผู้หญิงนะ
ผมขอช่องทางที่มันติดต่อคุณได้ไหม ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้
เสียงนิ่งเรียบที่ตอบออกมาแบบนี้หมายความว่ายังไงอะรับผิดชอบส่งๆงั้นเหรอ ยังไงฉันตะคอกใส่เขาเสียงดัง จนคนในห้องสะดุ้งกันหมด หนุ่มเป้ารูปหัวใจเลยต้องไล่หนุ่มโฮสออกไปก่อน เสียงตะคอกดังๆของฉันทำให้พี่กระเทยคนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยต้องพาผู้หญิงที่ชื่อพอใจออกไปก่อน ต่อไปจะมีอะไรใครออกไปอีกไหม จะได้ไม่ขัดที่ฉันพูดอีกฉันมาพูดเรื่องสำคัญแต่นี่อะไรอ่ะช่วยจริงจังกับปัญหาที่ฉันเจอหน่อยกันได้มะ ฉันปลดล็อกโทรศัพท์แล้วส่งให้พ่อหนุ่มเป้าหัวใจดูสิ่งที่คนชื่อสายฟ้าส่งมาหลังจากเจ้านายเขาไปหาฉัน ฉันยอมรับออกไปตามตรงว่าฉันกลัวเพราะฉันเป็นผู้หญิงอะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าร้านคุณโดนเล่นงานยังไง
ฉันเล่าเรื่องที่ฉันเจอให้เขาฟังทั้งเรื่องที่รถลูกค้าโดนเจาะยางอันธพาลที่เข้ามาหาเรื่องคนที่สะกดรอยตามฉัน
ถ้าผมอยากจะขอให้คุณเข้าร่วมกับพวกมันคุณจะว่าอะไรมะ ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยผมกับไอ้หมอกจะดูแลคุณเอง ผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับไอ้สายฟ้าอะไรนี่เลยผมอยากให้คุณช่วย
ไอ้คีมันจะดีเหรอเขาเป็นผู้หญิงนะ
มึงก็ไปดูแลเขาดิ เฮ้ยเรื่องของมึงอย่ามาโยนขี้นะเว้ยแล้วทำไมต้องเป็นกูอะเมียมึงกลับไปเมื่อไหร่มึงก็ไปดูแลเองดิ
เอ้าเริ่มเถียงกันละเฮ้ย ฉันมาขอความช่วยเหลือผิดคนไหมเนี่ย แบบนี้จะได้เรื่องไหมทำไมฉันต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงเพื่อพวกคุณด้วยพูดอะไรง่ายจัง ฉันสาดอารมณ์ใส่พวกเขา
แล้วคุณจะทำยังไง อะไรที่มัน save ตัวเองได้คุณก็ต้องทำมะ
คุณอัคคีตะคอกใส่ฉันคืนบ้างมาทำเอาฉันสะดุ้ง อุ้ยหัวใจตกไปถึงตะตุ่มเลยล่ะทำไมต้องเกลี้ยกล่อมใส่ฉันด้วยอ่ะนี่ฉันคุณหนูคาราเมลนะ
เฮ้ยพอพอพอได้แล้วคุยกันดีๆไม่ได้หรือไง เรื่องเสี่ยงคุณไม่ต้องมาเสี่ยงเพื่อพวกเราอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าจะปลอดภัยคุณทำเลยไม่ต้องห่วงพวกเราเข้าใจ คุณต้องเข้าใจก่อนคุณไม่ได้มีทางเลือกมากนักส่วนเรื่องที่ไอ้ตุ๊ดนี่ทำให้คุณเดือดร้อนผมจะให้มันจัดการให้แน่นอน เฮ้ยตุ๊ดงั้นเหรอมากไปแล้วนะมึงเนี่ย
ฉันกลัวค่ะเขาเหมือนจะตามฉันไปทุกที่ฉันเลยต้องเอาหน้ากากกระต่ายของที่ร้านปิดออกมาแต่ฉันมั่นใจสายฟ้าต้องเป็นผู้ชายแน่นอนเพราะเขาส่งของพวกนี้มาค่ะ ฉันเปิดของที่คนชื่อสายฟ้าส่งมาให้พ่อหนุ่มเป้าหัวใจดูอย่างน้อยอีตานี่ได้เรื่องกว่าคุณอัคคีแน่นอน
ทำไมเขาจีบคุณเหรอ
ฉันไม่แน่ใจค่ะของทุกอย่างมันส่งมาหลังจากวันที่คุณอัคคีมาฉันรู้สึกว่าเหมือนเป็นการซื้อตัวมากกว่า ร้านฉันไม่ใช่ร้านเล็กๆจะเป็นน้องๆก็แค่ที่ไนท์คลับนี้เท่านั้นน่ะ ตอนที่ร้านฉันเปิดไนท์คลับของคุณก็สะเทือน คนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เขาจะซื้อตัวฉันก็ไม่แปลกฉันทำหน้ามั่นอกมั่นใจกับการที่ร้านของฉันนั้นคนเต็มทุกวันแต่ที่นี่กับคนบางตา
โดนแกล้งแบบนี้ทุกวันไม่นานเดี๋ยวมันก็เจ๊งเพราะฉะนั้น save ตัวเองซะ เปิดได้แค่เดือนเดียวยังไม่ได้ทุนคืนเลย มีปัญหามาแล้วมันจะแย่
คุณอัคคีพูดขึ้นมาลอยๆแต่พูดขึ้นมาแบบนี้หมายความว่ายังไง ฉันก็แค่อยากได้ชีวิตปกติสงบสงบ แต่พอคุณเข้ามาในร้านชีวิตของฉันก็เปลี่ยน
พอได้แล้ว พอได้แล้วไหมอะเอาอีกแล้ว เฮ้ย มึงก็แสดงความรับผิดชอบหน่อยไปส่งเขาซะ กูจะไปทำงาน
ไม่ต้องส่งค่ะ ฉันเอารถมา ฉันกลับเองได้ ส่งแค่ข้างล่างก็พอ
ถ้าอย่างนั้นผมไปส่งเอง ปล่อยคนกลัวเมียไว้ที่นี่ แต่ผมอาจจะต้องใส่กางเกงนิดนึง ผมใจกล้าไม่พอที่จะใส่บ็อกเซอร์ลายน่ารักเนี่ยออกไปข้างนอกไนท์คลับอะ
<laughs> เออ ฉันก็ไม่กล้าพอที่จะไปกับคุณในสภาพเนี้ย ที่จริงไม่ต้องส่งฉันก็ได้นะ ฉันโอเคที่จะกลับเอง ไปกับคุณฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่า หลังจากเขาไปเปลี่ยนชุดเสร็จ เขาก็พาฉันลงมาส่งที่ลานจอดรถ แล้วคุยกันได้นิดหน่อย
คุณคงจะชื่อเมย์ผมชื่อหมอกนะ รู้จักกันไว้ดีกว่า
ชื่อเมลค่ะ เรียกซะไทยเลย เมลเนี่ยมาจากคาราเมลอะ เขาเดินนำมาที่รถของตัวเองจนฉันต้องร้องทัก เพราะว่าฉันไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้วแน่นอนน่ะ เอารถไว้ที่นี่ แบบนี้พรุ่งนี้ฉันก็ต้องมาเอาอีกอะสิ ไม่อยากมาแล้วไม่ชอบเพื่อนคุณ
แต่ใครๆก็อยากเป็นผู้หญิงของอาคีนะ
ไม่ชอบทั้งอาคีแล้วก็วายุอะเมื่อวานน้องชายเขาก็มือปลาหมึกมากเลยนะ ฉันเลยต้องเอาตัวรอดด้วยการบอกว่าชอบพี่ชายเขาไม่งั้นนั้นนิ่นไม่หลุดแน่ๆเลย ทั้งที่ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ยุ่งกับแขกก็ยังไม่ยอมฟัง
ถ้าอย่างนั้นเอาไงดีอ่ะ งั้นผมขอไลน์ไว้หน่อย คุณแชร์ location มา ผมจะได้ขับตามไปถูก เอาแค่ส่งคุณถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว แล้วผมจะขับกลับทันที
อ๋อ อย่างนั้นก็ได้ ฉันไม่ได้ใจง่ายพอที่จะให้คนที่เพิ่งรู้จักกันขึ้นคอนโดหรอกนะ ฉันยอมให้ไลน์ตามที่เขาขอเพื่อแชร์ location ไปให้
ใครบอกว่าผมจะขึ้นคอนโดคุณกันเล่า ผมก็ไม่ใจง่ายขึ้นคอนโดผู้หญิงง่ายๆหรอกนะ
จ้ะ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะ ผู้ชายที่ไม่ใจง่ายงั้นเหรอ โม้ละมั้ง ฉันเบะปากใส่เขาน้อยๆ ใครจะให้คุณขึ้นคอนโดง่ายๆกันเล่า
แล้วชุดแบบนี้วันหลังก็ไม่ควรใส่ออกมานะ
เสื้อคลุมตัวใหญ่ถูกถอดมาคลุมไหล่ให้ฉัน ควรจะเอ่ยขอบคุณเขาไหมนะ ฉันเชิดใส่เขาเป็นการกลบเกลื่อน แม้จะประทับใจในการกระทำนี้น้อยๆก็เถอะ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ขอเล่าย้อนไปหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าไทม์ไลน์ของเรื่องนี้อยู่ในช่วงไหน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ขอโทษที่หายไปนานนะคะ ตอนนี้จะกลับมาอัพเหมือนเดิมแล้ว ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ